สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เอารถนะครับมาล้าง Forza ครับ 350 หลังจากที่ไม่ได้ล้างนะครับมานานแล้วนะครับ ดูนะครับล้างก่อนปีใหม่ครับ เงาเลยครับ อันนี้ไม่ได้ ขัดแว็กนะครับ ล้าง โฟมแล้วก็ล้างน้ำเปล่าเฉยๆนะครับ ดูใหม่ขึ้นกว่าเดิมเลย ก็ใช้เงินไปแค่ 25 บาทนะครับ รอบแรกก็ ฉีดน้ำไป 10 บาท แล้วก็ เอาโฟมอีก 5 บาทนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำอีก 10 บาทก็เอี่ยมแล้วครับ ไม่ต้องล้างเยอะ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม